สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาแปลงของกินลำๆตีทำจากกระทกรกหรือว่าเสาวรสนะเจ้า มีตึงของคาวแล้วก็ของหวานเลยเจ้า หลังๆมานี่นะเจ้ามีหลายคนขนาดเลยเปิ้นบอกว่าแทบจะบ่หันช่องของปอยเลยนะเจ้า ถามว่ายังได้แปลงคลิปอยู่ก่อนะเจ้า ปอยใครบอกว่าปอยแปลงคลิปตลอดเลยนะเจ้า แต่ปอยก็บ่ฮู้เหมือนกันว่าปิ้นเพราะอะหยังถึงบ่หันคลิปปอยกันนะเจ้า อาจจะปิ้นเพราะว่าโดนระบบเปิ้นปิดกั้นก็ได้นะเจ้า ซึ่งปอยก็บ่ฮู้ว่ายี่หือระบบถึงปิดกั้นปอยนะเจ้า อย่างใดแล้วถ้าไผหันคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ปอยกำนะเจ้า เพื่อที่ว่าระบบเปิ้นจะได้ยั้งปิดกั้นปอยนะเจ้า วันนี้ปอยก็มาเก็บกระทกรกเก้าที่บ้านปอยนะเจ้า ปอยจะเลิกเก็บเฉพาะที่มันตกลงมาแล้วเนาะ เพราะว่าที่มันตกลงมาเนี่ยมันเป็นกระทกรกตี สุกแล้วนะเจ้า ถ้าสุกแล้วมันก็จะหอม แล้วก็ลำกว่าตียังบ่สุกเตะเตอนะเจ้า เสาวรสเนี่ยนอกจากจะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงแล้วนะเจ้า ก็ยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายปัญหาลำไส้แล้วก็ลดอาการซึมเศร้าได้ด้วยนะเจ้า แต่ต้องกินแต่พอดีนะเจ้า เพราะว่าถ้ากินหนักมันจะกลายเป็นลุต้องนะเจ้า และในเสาวรสนี้นะเจ้าก็ยังมีสารเซโรโทนินนะเจ้า ซึ่งเป็นสารตีควบคุมการนอนหลับ แล้วก็ช่วยเรื่องความเครียดแล้วก็อาการซึมเศร้าเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเสาวรสลงไปเนี่ย นอกจากจะช่วยคลายเครียดช่วยเรื่องซึมเศร้าแล้วก็ยังช่วยให้เรานอนหลับสบายได้แหมนะเจ้า ถือว่าประโยชน์หลายต่อขนาดเลย ปลูกไว้ที่บ้านจะดีขนาดเลยนะเจ้า วันนี้ปอยจะแบ่งกระทกลกแบ่งสองเมนูด้วยกันนะเจ้า เมนูแรกก็คือปอยจะเอามาแปงพุดดิ้งเสาวรสนมสดนะเจ้า ปอยก็จะตุ้มนมสดกับครีมนะเจ้า หรือไผจะใส่เป็นนมข้นจืดก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะเจ้า โดยโดยผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้สิบนาทีเจ้า เคี่ยวๆจนมันได้ตีนะเจ้า แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในขวดแก้วเจ้า ขวดแก้วปอยจะเอาหลิงไว้อย่างอี้นะเจ้า หือมันเองๆนะเจ้า หือมันอยู่บ่ซื่อเนาะ อย่างอี้นะเจ้า แล้วก็รอหือมันเสร็จโตประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยกันเจ้า ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปแปลงซอสเสาวรสนะเจ้า เพื่อตีจะเอาไว้ใส่ในพุดดิ้งนมสดนะเจ้า นี่เอาเสาวรสไปโกนนะเจ้ากับน้ำตาลแล้วก็เกลือ แล้วก็เคี่ยวจนมันเหนียวแล้วก็เข้มข้นนี่นะเจ้า แล้วก็เอาใส่ขวดโหลไว้ ซอสเสาวรสนี่นะเจ้า เราจะเก็บเอาไว้เขย่ากับโซดาแป้งน้ำเสาวรสก็ได้นะเจ้า ลำเหมือนกันเจ้า แล้วก็จะมาทำเมนูคาวกันนะเจ้า โดยการเอากุ้งไปจุบแป้ง แล้วก็เอาลุงทอดเจ้า ทอดกุ้งจนสุกเหลืองกรอบอย่างอี้นะเจ้า กุ้งนี่ปอยจะเอาไปเลาะเปลือกแล้วก็จะเอาหางมันยัดลงไปที่กลางโต๊ะก่อนเนาะ มันจะได้ดูบานๆอย่างอี้ น่ากินนะเจ้า แล้วก็จะมาทอดหอมเจียวกระเทียมเจียวนะเจ้า แล้วก็จะแปลงน้ำสำหรับราดกุ้งนะเจ้า ใส่เสาวรสลงไป น้ำปลา น้ำซุป แล้วก็น้ำตาลบักเป้านะเจ้า เคี่ยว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 อย่างอี้สักกำหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาราดลงไปนะเจ้าบนโต๊ะกุ้ง เมนูนี้มีชื่อว่ากุ้งทอดซอสเสาวรสนะเจ้า รสชาติมันจะคล้ายกับกุ้งทอดซอสมะขาม แต่ว่าซอสเสาวรสเนี่ยมันจะหอมที่มีเอกลักษณ์นะเจ้า แล้วก็จะมีความสุ่มตีจี๊ดจ๊าดเป็นพิเศษเจ้า ตกแต่งโดยพริกทอด หอมเจียว กระเทียมเจียวนะเจ้า ตกแต่งให้สวยงามแหมกำหนึ่งด้วยใบผักป้อมหรือว่าใบผักชีเจ้า ตอนนี้พุดดิ้งนมสดเสร็จโตแล้วนะเจ้า เฮาก็เอาซอสเสาวรสที่เฮาแปลงไว้ตอนแรกมาตักใส่อย่างอี้เลยเจ้า นี่ตักใส่อย่างอี้ แล้วก็ตกแต่งแหมหน่อยนึงโดยใบสะระแหน่หรือว่าตีบั่นปอยห้องว่าโดนเจ้า ใบโดนเนาะ เสร็จเรียบร้อยเจ้า เดี๋ยวปอยจะจิ้มมือพอกุ้งทอดซอสเสาวรสนะเจ้า เมนูนี้ล้ำขนาดเน้อ ลองไปแปลงจิ้มพอได้นะเจ้า แล้วก็ปิดท้ายกับพุดดิ้งเสาวรสนมสดสำหรับวันนี้เจ้า แล้วป๊ากันให้ใหม่คลิปหน้านะเจ้า จะไปลืมจอยกดไลค์กดแชร์ให้ปอยตวยเน้อ เพื่อระบบมันจะได้แบบปิดกันปอยนะเจ้า สวัสดีเจ้า